ครับ พบกับช่องมิตรหากินอินดี้ครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปมานานแล้วครับ มื้อนี้พอดีมาเอาปลาอยู่หนองสาครับ จะได้ติดตามนะครับ ฝากช่องนำแน่ครับ มิตรหากินอินดี้ครับ เดี๋ยวผูกไว้แล้ว ผูกไว้แล้ว ทั้งพี่ไง ดึงออกอะ ขนาดที่ใส่เพื่อนทางนี้ส่งให้
โอ้ ลากกะยาวเนาะ
แม่นอยู่ผู้เดียว
โอ้ เขียดนี่หลายว่ะ โอ้ ฮะ เขียดตะปาดเหรอ กินได้อยู่ดิ โอ้ กาวใส่พอดี
เดี๋ยวคิดอยู่แล้ว เห็นมึงบอก
โอ้ย นู่น โอ้ ปลาโจน เขาว่า 1,000 แล้วจะสูงไหมเนี่ย
ยังอยู่ใกล้อยู่ ไปเอามาให้หยัง
เอาปลาเลย สูงหน้าแมวก็เลยอย่างเงี้ย
ไปเอาตะกร้าน้ำแดงไป เอามาใส่ปลาเร็ว โอ้ เดี๋ยวแทงเยอะปะ หน้านี้ก่อน
ตอนนี้ปลาปล่อยเลย เอากันบ่ เออ เอาตะเกียบนี่ ดึงไปได้ ดึงตีนไปได้
นี่ยังก็บอกเด้อ คันว่าอันตะกร้าบ่เห็นบ่ หาอยู่วัดเด้
บ่แซ่บ บ่มีไผเคยเฮ็ดนี่
มันเห็นแสงนะ
ยานี่บ่ ยายังบ่
มันยินอยู่ เมื่อไม่นึงบุ่มบุ่มอยู่
บ่เปล่าอยู่หรือยัง
สวนยางคุยว่ากูตายกูว่าเนาะ
โอ้
ไอ้นี่เขา ไม่ยึด
นี่ของแท้ดิ
ของมีทำมาก
มาปักดึงไล่ขึ้นไป
ห้อยขาก็ได้
อ่ะ แกไปหนา
ห้อยขาห้อยหน่อยเลย
ไป ไป
แม่เว้ยบ่ค่อยมัก
เอาละมา
ห้อยไม่ทำห้อยขาเลย บ่ว่ามีแต่ขามีหอดหำ
คนปักมุกมาใส่เนี่ย
โอ้ยถึงมาหรอกซื้อกินได้ไง น้องมาอย่างไรอ่ะปีนั้นน่ะ
ตากแดด
ต้านเขาต้านเขาต้านเขา
กูติดโควิดกับน้องไทยลูกติดของ นี่แก เออ เลยบ่ได้มาเลย
ไปไปหนีหนี
ครับน้องบ่ได้ครับ โอนเงินเดือนที่ใจแล้วกัน น้องมันจะ
โอ้ย เอา
เอารถไถมาล่อไปตามกันนี่ก็โอ้ยมันบ่ได้
เนี่ยถามมาดิไปล้มท้องไปแล้ว
โอ้ย
รถครับยัง
เอิ้นผู้เฒ่าใส่ผู้เฒ่าว่ามื้อนั้น
ขอน้ำมันต้องกินนะ
อยู่ หาใส่ผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าตายง่ายได้ทำตาย ว่า ได้ทำตายให้ก็โควิดเลย
สองแล้วตายรถด่านได้หรอ
เอาตายง่าย
เนี่ย เห็นสองตัวแล้ว เออเห็นแล้วสองตัวละ มิดหูแล้วเนาะ เห็นแต่ท่านกำไป เมื่อข้างเดียวกำเห็นอยู่หางนี่มัน
ไปบ่เห็นนั่นดอกเอา
โอ้ตัวน้อยกูงานอีกอันนี้เหรอตัวน้อยกู
นี่บ่ยากเห็น
โอ้ยเก่งกว่านี้เลย
ตัวน้อย นี่
เออมาหัน
บ่บ่ได้เป็น บ่เย็นน่ะ
โทษในผมมืออยู่ตีนะ มาทำน้ำเฟื่องคุณบ่
ผมมือตัวหน่อยโพด
เอาต้มหัวจะฟังเลยดิ หาแก้ว
บ่ มันยกอยู่แล้วเนี่ย
ว่าอย่าบอกไม่มีเด้อ
ลอยลอยไว้ ตัวนั้นเฮาก็อยู่เหรอ เฮาบ่ต้องขึ้นฝั่งนะ
เออ ดึงไล่ตีนเลยนะ
ดึงไล่ตีนเขาใส่ บ่ได้ ดึงบ่ได้นี่
มันดึง เอาทางนี้
มัดไว้อยู่
แกะเลย แกะเลยตัว
บ่ต้องแก้ก็ได้ เออ ดึงแค่นี้ละ ย่อไป
แกะเลย แกะเลย ว่า
ปลาสิมันขึ้นนี่
บ่
หรือบ่เอาบ่
มิดห้องมิด
ฮะ เอาบักตบออกแล้ว แง่งก็ดึงกลับ ปล่อยปลาให้เขาบ่
โอ้ย แงงอยู่ข้างล่างหมดแล้ว เออ
ดึงไป มันเกี่ย ดึงไป ดึงไป เดี๋ยว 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 ไปวันอะไรไปวันตา ตาจะปรับก่อน
แง่งหัวบ่
ไป ไปรอด ไปรอด
พูด เห็นตัวเดียวนี่ แล้ว
เออ เอาขึ้นมานี่บอก
ต่อไปซื้อนะ
เออ มันจังแคบ ให้มันแคบลง
เอาดึงมัน ดึงมันหอมขึ้นนี่แหละ พดออกมา มันดีแต่อยู่ทั้งหมดก็ดึง แม่น เอา ขึ้นไปวัน
แย่งสุภาขาดบ่เลยอีพ่อ
บ่ ลงใต้บ่
ขาดแล้ว
ขาดก็บ่เนี่ยเฮาดอก
ลุกเอา
ขาดครับ แย่งเลย
บ้า เขียนนี่เขาไปเอาใส่ขั่วทอดแซ่บเลยนี่
เอาผักออกอีกเม็ด เอาดึงดอกไว้ทั้งหมด ผักออกอีก ไม่ต้องขึ้นดอก
ฮะ
ยังหลายอยู่นี่
หลาย
เอาเป็นเนี่ย กูหลาบนแม่มันยังหลายตัวอยู่
เพราะว่าเจ้าของลงมานำ กับเจ้าของลงมาคืออยู่ แต่นี่ตึกฝาสิ
โอ้ย
โอ้ย อันนี้ก็ได้ แค่ติด อันนี้เลี้ยงง่ายมาก แพ้ง่ายปานนี่ ต่อ เอาสาวไงเสี่ยวนะปะ
สิมีปลาบ่ จังจะสิเว้าคุยก่อนหลาย เห็นปลาบ่
เย็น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 เนี่ย
หลายอยู่เมื่อวาน ไงเสี่ยว
เมื่อวานไปวาน
เดี๋ยว
โอ้ สลิดขาย 100
เนี่ย
เออ นั่นน่ะ
วันแล้ว
แดดเดียวได้จัก
ปลาสลิดผมจะของมาดิ
ปล่อยสาเอาเว้ย
ที่ผมขายจะขาย 100 ว่าโซ่
พ่อแม่เฮ็ดแดดเดียวคั่วพร้อม
แกง
ยัดไข่พร้อมเด้
ยัดเอง
โอ้ย
โอ้ย บ่ยากแดดเดียวเนี่ย พระอาทิตย์ดีหมู่แรก
มือตาให้ดีกว่าคุณแม่
ป้านี่ก็หลายหน่อย
เดี๋ยวจะเป่าดึงไป
เอ๊ะ เอาไปได้เนี่ย
เอาที่เดินมก
บ่แล้วจับไปไกลเลย
โอ้ เป่าหัวมา
มาวาง
ได้อยู่ แต่ว่ามีที่ดี
คือมีเนาะ
เสียเห็นอยู่บ่
คือบ่ตีฮะ
ไงเก็บปลา
เอานี่
โอ้ย ถุงเดียวกินบ่เบิดดอกอันนี้
ปลาบุญว่าน่ะ มันเด็ดลงเดียวขึ้นมา
ไอ้ถุงนี่กินบ่เบิด
ดึงขึ้นไปนะ
ลงไปหยังเดิน
ใส่เราจะไฟมาจับ
เอามาเลยเอามาเลย
ปลาโจร
ขาเขามาขาแล้ว
ปลาโจรปลาโจรปลาโจรนี่ก็ปลาโดอยู่
โอ้ได้มันคือได้ ลายคือ
มันก็คนละทีเลยจ้าอะไรปลาโดก็อะไรปลาโจร ถึงลายมันเป็นกันเป็นกันไหม
นี่โอ้ยอยู่เลย
เออขึ้นมาเอียนนะ
พอละพอละบางเอาขึ้นได้บ้าง
ขาเสื้อทั้งหมด
เดินเดินเดิน
เออนั่นแล้ว
เลยตุ้มตุ้มขึ้นนี่
หอมหอมได้
เห็ดอะไรเนี่ยมันหนาหนา
คนละเด้อนั่น
เดียงเดียงว่า
เดี๋ยวเอาใหม่น้ำเกลือก่อนน่ะ
มันหนาหนา
ข้าจะ
ยาเน่าเนาะ ลากเน่าเนี่ย
มันมาหาปลาหรือว่ากันมาดับไฟ
เขาได้หลักเนาๆ
คนที่ได้คนนี้ก็ได้จ้างเลย คนใหญ่เกือบปล่อยไฟ ว่ากันตัวไฟใหม่นี่ก็ได้ เห็นบ่บ่ได้จักบาทได้บ่จะไปโหดว่าถึงมันเจ้าที่ไปเลย ถ้าแต่อันนี้แล้วไม่ได้
ขอหายใจก่อน
ไงปุ๊บเดี๋ยวปลาก็บ่ได้แล้วก็สิบอก ถ้ากันดับไฟ
อย่ามันหนา แต่พี่อยู่แต่อยู่นอกพื้นกับปากไลนี่ โอ้อยู่นอกกลางนี่ฮะ
มกเขียดบันทึกค่ะมกเขียดบันทึกค่ะมกอาหาร
ย้อนลงไป
กูด่าอู้
เออ
จับไปดีแล้วออก
เจ้าก็ว่าไป
ไอ้คนยังเสียอยู่
เจ้าพ่อยังเสียยังอยู่ ฮะ ไป เออ
ตอนนี้ก็มี ลูกของคนใส่คนที่หลังเลย
เชียร์เชียร์แล้วผมมันจะล่ามไปล่ะผมเชียร์ลงมา
แต่ท่านนี่เห็นคือพวกมันไม่ดอก ก็กันเอง ไปกินนั่นของไปไงหยังก่อคนยังกัดผมนั่น
แล้วละ
เขาจำมาคุยหันลาบ
เชียร์เชียร์เชียร์เขามาเดี๋ยวมันจะล่ามลงให้หน้าเออ
กินแม่
คนที่ข้านคนที่ข้านเอินรถทับเอิง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันผักตบมันไหลอยู่อยู่กลาง ผักตบเอาอีกกัน เอา
เติมหลาย
ลงเลยให้ใจ ลงอันไหน
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ลงไปเหยียบเลย
เอาไปกินเลย ไปข้ามเกียร์เราดังไป
ออกได้นั่นออกได้
เออน่ะ เอียน เอียนให้เอกน่ะ
โอ้ย นี่ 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 เจ้า เอาอยู่บ่ เอียน
ตีแม่ ตีแม่
มาดัก
เอาก่อนไม่เอาก่อนไม่มีนี่
เออ ลำแม่ง
เอ้ย เอาไปกินกระโดด เอามาเอาไปกินเบิดเลย เอามาใส่เขาเจ้า
ไป เอา
เขาเจ้าเอาหยังลงมาจุ่มใส่ผักตบเขาเจ้าว่า เอาล่างเอาหยังบาดนี้เดี๋ยวเขาเจ้ามาอยาก
นั่นเด้ นั่นเด้ เจ้าถิ่นบ่น่ะ นั่น นั่น เจ้าถิ่นก็ละว่าแต่บ่ตีหลาย โอ้ย ผู้ใดเข้าล่างอยู่ท้องผู้ใด พวด พวด เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
วางเอียงปลาดุก วางเอียงปลาดุกแน่ล่ะ
ไป ยิ้มยังออกกำลังกาย
วางเอียงปลาดุกเด้อ วางเอียงปลาดุก
เอา โอ้ย
ดัก ดัก ดัก
ป้า มีแต่ตัวใหญ่ผู้ใดว่าแต่เอาอันเดียวกับสมเสือหรอกผู้ใด
กินแล้ว มันกินแล้วนั่น
อะไรอ่ะ โอ้ อนาคอนด้าน่ะ
เอากลับไป
โอ้ ก็ไม่มีปลา
คุณน้อง เป้ บนเอากล้องให้ผมพูด เอากล้องแล้วพูด ถือเอากล้องแล้ว
เงียบ เงียบ
ไปเลย
โอเคเลยนะ โอ้ เอาเลย
เงียบสนิท
โอ้ บาทเดียวพอเลย
โอ้ย
คนก็ไม่ว่าน่ะ มันจะ
เอาใส่ มันบ่ อันนี้บ่ได้ใส่หลาย
เอาไปใส่ถังเลย
ใส่ถัง
โอ้ย
โอ้
ถ่ายเนี่ยสิ ถ่าย ถ่าย ถ่าย
ลงทางใดทางนี้บ่
ทางใดก็ได้
โอ้ย คนหยังตายหยัง
โอน ว่าถือโจรเลยจ้ะ
เออ เอาใส่นี่โลด
เอาตัวหน่อย เอาตัวหน่อย
ขนาดบ่ติงแม่พูดอะ ว้าว ลงแล้ว ลงแล้ว ใช่ละ เอาตัวใหญ่หนีบ่ละ เดี๋ยวไปถือกล่อง
โอ้ เพียบครับปลา โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
เออ พูดอะ เอาตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ถ่ายหนีละจัง อันกดแชร์ กดแชร์อยู่นี่ ปื๊ด พูดอะ หลายพูดโลด ขนาดน้ำบ่ติงเด้นี่ เออ
คันสานี่ผมอีกแล้ว
เออ โอ้ย น้ำบ่ติงเลย
นี่เด้
เอาอยู่บ่ซ้ำนี่
เอา เอา
ตัวนี้เอาลงเลย ตัวนี้เอาลง
เออ
เอาปลาดุกนี่ตัวนึง
เอาปลาดุก เวลาไปปิ้งขี้เผา
เอาไปใส่ถังเดี๋ยวมันตาย
เอียน โอ้ เอียนหลายตัวอยู่นะ
ใส่หลายเอียน
นิดหน่อยพอดี พอได้เฮ็ดแดดเดียวนำ เออ นี่พอดีเลยนะ นั่น จัดเลย เอา เอา เอา
เอาบ่
เออ
ปลาดุก
เอา เอา เอา
เนี่ย เอียน
ปลาดุกนะจ๊ะ
เอา ใส่
นั่นหางมันเอียนน่ะ
โดนนี่ลุงเอก
เอก มาใส่ปลาดุกนี่ เนี่ย
โอ้ย อุ้ยเนาะ
โอ้โห ครับ
เมียนไหม
ว่า
สลิดมานี่นี่
ตา ตา ยังปลาบุก
เอียน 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 เอียน
ตา ตา มาเรียก
ปลาอะไรครับ ครับ
อะไรครับปลา
ไปลงไอ้ ไปลงเหมาสาเนาะ
สลิดบางบัวกับบ่ทอครับ
ก็คือสลิดบางตัว แซ่บ
นี่เป็นบางบ่อบ่
ลงซะ ลงซะ
บ่เอาไปเฮ็ดตากแห้งให้เพิ่น เออ ฮะ เพิ่นลงเก็บนะ
ขอปิ้งนะ
ไป ไปพูดแล้ว นั่นน่ะต้น
เย็นเอาเย็นหน่อย ใจเย็นหน่อยนะ
เออ ตาปลาดุก
เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ก่อน
ใส่
โอ้
เย็นหน่อยเนี่ย
ถุงน้ำแข็งเด้น่ะ
เอียนหน่อย เอาเอียนใหญ่นี่ว่าสิว่าเอียนหน่อย เอียนหน่อย ว่าเอียนใหญ่ เอา
เอาเลยนี่ เอาเลยนี่
เอียน
เออ เอาเลยนี่ นั่นน่ะ เอาเลย
เอียนอยู่สองตัว ได้ล่ะ
นี่เด้
บ่ ตัวใหญ่กว่านี้
กัดมือเล็กหน่อย มันคือจับหน่อย
อยู่บ่ทางนั้น บ่ มันตัวใหญ่กว่านี้ เอียนน่ะ
อยู่บ่
ก็แล้วแต่ แต่หมู่เจ้า
พ่วงดักสกูอยู่นี่
เอาไปปิ้งไว้ที่ไปสลอกสลีเดี๋ยวเขาดังไฟไว้หาตัวอยู่ข้าง
นี่ต้า เบิ่งเงี้ยบอกต้า
เอาเลยลูก เอาไปเลย
เอียนหลายตัวเลยนะ
เออ ปลาดุกต้า ต้า ปลาดุกต้า ปลาดุกหน่อยลงท้ายมันเลย
แม่ว่าบ่ต้องเอาตัวใหญ่ไปซั่น
มึงออกไป เขามาเหยียบอยู่ข้างใน
แน่นอนล่ะครับเลยล่ะ
นะ
เมาด้วยปาก
ใส่ไปเลย
เอาไปปล่อยสาลง
ใส่ไปเลย เอาใส่ไปเลย